ตาแดงก็จบแล้ว น้ำพริกตาแดงโคตรอร่อยเลย ที่กองอ่ะ ยี่ห้อเก้าดาว
ไม่เชื่อเอามาให้ชิมด้วย
จริงหนูจะไปหาซื้อ
อ๋อ
ห้าดาวพี่ก็รู้เลยนะเก้าดาวเลย
อร่อย ไม่เขาชื่อว่าเก้าดาวเขาชื่อยี่ห้อว่าเก้าดาว
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ว่า อ่ำอะไรนะ อ่ำระดับ
เหมือนโรงแรมหกดาว
ทำไมต้น
มันตื่นยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าตาไม่ตื่นเลยนะ ยิ่งกว่าอีก
เอ้ยหมวกเหมือนกันเลยอ่ะ แต่เนี้ยสีน้ำเงิน แต่ตัวหนังสือเนี้ยเป็นเพชรอ่ะ ไม่เหมือนอะไรมั้ง ไม่เหมือนแล้วนะ
ซื้อมาไม่เหมือนสักอย่าง ไม่เหมือนในตรงเพชรนี่แหละ
อืมใช่
เหมือนบางทีเราก็อยากเป็นเด็กเนาะ
เขาเป็นเด็กอยู่ไง
บังอ่ะ
เขาก็ต้องทำท่าเหมือนเด็ก
พี่จะถ่ายสามคู่สามคน
หมดหมดวัยรุ่นแล้วหมดวัยรุ่นแล้ว
ถูกต้อง
โอเค ไม่รักเนทเราใช่ไหมถ้าเนทอายุยี่สิบอ่ะ งั้นไม่เกิดก็ได้
ยี่สิบเราต้องดูแลตัวเองนะ
ไม่เอา
นี่เน็ต
งั้นไม่ต้องเกิด
เน็ตถ่ายรูปคู่หน่อย
ไม่ต้องถึงยี่สิบจะได้ดูแลกันต่อ
มีอะไรคิดคู่นะ
นี่ได้รูปคู่แล้ว
ได้ลูกคู่กับลูก